ไปอืมเนี่ย <laughs> ไปโมลงไปกินตำมะหุงข้างล่างหนูจะไปไหนนะหืม
หายโพยเฉย
บ่เห็นอีโพเลยเหรออยู่นี่โน่นไหนอีโพอีโพอยู่โน่น <laughs> เบาๆลูกเบาๆเด้อมามันก็บ่กัดดอก
ห้องนี้ไม่มาเลย อย่าลองหรอปะ
เออเออยามากับยาเล่เลยเมื่อวานนี่
ขีบสุสานนะ
เออ มันเห็นผู้ใหญ่ เห็นใหม่น้ำยานบ่กล้าดอกถ้าบักหลานบ่แน่อันมันเฮาไปซื้อมันบ่กัดคู่รถว่าอืมโอ้โห ผักบุ้งหรืออะไรนี่ ป่า ผักบุ้งเยอะมากเลยเว้ยอืม
ตัวขอจับนะ
เออ ผักบุ้งโหลงเหลงเลย ไปเส้นนี้แหละ มันจะได้ไม่ติดลม อืม นี่ซอย เข้ากลางเลย อืม อืม เดะหน้าเฮาที่มีมันสำปะหลังหลายๆของเฮาเด้ยาวลงไปพุ่นสุดพุ่นปีนี้ปูเออ
นะ
ปูแลทำอาหารปีนี้ ปูแลทำกิน ปูแลเป็นคนดำอืม อืม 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 อย่าเลี้ยวหม่องที่เคยติดลมเด้อ อืม ไปส่งกลางกลางจัดกอไผ่เลยเออผู้ใดเอาขนของมานี่ <laughs> นี่นะ รถใคร <laughs> อีตุ้มเบิ่งดูตุ้มมองมาดูนี่
ว้ายแกมายังไงนี่
ไปลูกวันนี้ลง <laughs> คนย่ามากิน คนย่ามากินเห็ดปวก โอ้โห
เดาแกอย่ามาทางนี้ได้อบ่เนี่ยมันชื่นแล้ว แกไปทางโน้น
เพิ่นละกลัวหมาที่นี่ย่าพามาไม่เห็นหมาสักตัวเลยเมื่อกี้นี่
โอ้ยมันนอนแล้วหมาน่ะ
หมานอนแล้วคุณน่ะโอ้โหหน่อไม้กิมซุง
เอาค้อน อันเตรียมไม้ไว้ด้วยเป็นจังสิ
อืม เพิ่นละอันที่ที่ว่ามาเส้นนี้เส้นนี้น่ะกลัวหมา ใส่ใส่พอโสพลไปใส่ละ
พอมาตรงนี้
เสร็จแล้วจะได้ป้ารีบมาไง ต้องบอกว่าแกงเสร็จแล้วอะนะจะได้มาเร็วๆยังไม่ได้แกงคุณจะล้างเห็ด
โอ้ สรุปแล้วว่าในแกงบ่นี่ เอาบักอ้ายเอาตำมะฮุงมาให้อันครูรถกินกับนั่นนั่น
เนี่ยหนูก็ตามอยู่ดิน่ะ
บ่อันนั้นครูต่ายซื้อมาเอ่ออันนั้นของซื้ออันนี้ของตำ <laughs> เอามาชนกัน เพราะว่าถ้าเอาไว้มันก็
มันไม่อร่อยเด้
เฮายังว่าอยู่มันคือสิแกงแล้วไว้แท้เฮาก็เอามาอืม
อ่ะโทรไปบอกยายจอยตาจอยไว้อะเฮ็ดปวกอะนะเต็มคูนเลย
ไปจอยไหน
โอ้ยไม่มีเบอร์แก
อยู่ไหน
อยู่น้ำ
แกว่าจะมาช่วยลุงเก็บถ้วยเก็บจานแกยังไม่ทันมาเนาะ
ช่วยลูกเอาไปให้ยาตุ้ม อืมเอาไปให้เลย
โตก็ว่าสิไปเอาอันเหล้าเหล้าว่ายังหลายนะก็เลยบ่เอาน้ำเหล้า
หามีดน้อยมาย่าจะขูดจะ
ป้าได้
เหล้า
ล้างเห็ด
ยังเนี่ยส้มไปเนี่ย
เหล้าเต็มกู
เออเออเออ
เออป้า
เอาตาย
อ้าวจับย่านะเต่าน้อยดึงย่าขึ้นนะ
มึงปล่อยทิ้งแล้วบ่เตา เอาเกินย่ามึงนั่น
เอาจับย่าขึ้นเด้
กระตังน้อยเกินไป
เกือบย่ามึงตายเนาะ
กระตังเล็กเกินไป
กระต่างน้อย
ย่ามึงตายแล้วแหละโอ้ยใครดูแลเลย
กระตังเล็กเกินพิกัดว่าจะช่วยล้างสักหน่อยโอ้ยไม่ดีเลยแถวนี้
ตะเกีย
วางกับดัก
กระต่างน้อยโอ้ย
ย่าเกือบเสร็จเว้ยเตา
ย่า ภายหลัง
แต่มึง
กูแลนี่ไม้ก็ไม่อึดไม่อยากว่าสัตว์
คันคันย่ามึงเสร็จนะบอกมึงอยู่ที่ถาวรพี่เอาอยู่น้ำตาเลยพี่เลย
บ่บ่มีไผเลี้ยงมึงแน่นอนว่าติ
เออมังไปมาเลยนะ
อืม
เต้าหัวจักผักติ๋วว่าเตา
ฮะ
ว่าสิไปเก็บผักติ๋วเมื่อกี้ก็ลืมเลย
ไปจังได
เป็นยังไงอะซัน
โอ้ยป่านมาขวดมูหัวจักผักอีตูเนาะ
เอามันไปน้ำรอบนี่นี่เด้อติ้วว่าซั่น
เพื่อนมึงจะไปสายคนขี่รถวนไปวนมาเป็นยาวซาวเทื่อ
อืม เอ๊ะ
กี่จะว่าทางดี
เพื่อนมึงจะไปซ้ายแบบนี้
แทนที่สิทางดีกี่จะว่าทางดี
เพิ่นมาแต่ทางนี้แหละแบบนี้
กลัวหมาเพิ่นน่ะกลัวหมา
กลัวมา
อืมใส่มีดมีดเอามาล้างดิ
กระตั้งสร้างเอามานี่บ่แม่นกระตั้งผมของผมนั่นบ่มี
ต้องทำใหม่ดิ
เฮ็ดอีหยังอันนี้เฮ็ดปวกคือกันบ่นี่
หามามาทำใหม่
มันเป็นหยัง
ลุง
เรียง
เรื่อง
เดืองมัน
มันเบา
มันน้อย
ขอ
อืม
มันน้อย
ล้างน้ำสอง
อยากใหญ่
อยู่บ้านม่วงมันจะมีแต่กระตังพลาสติกซื้อมาตั้งไว้นะพอดีสำสูงสำคุนี่แหละ
บ่ล่มติ
สี่ห้าอันอืมไม่ล้มปูเตี้ยก็ใช้ด้วยเนาะตุ้มเนาะอยู่โน่นนะมันจะมีแต่กระตังมาตรฐานนะ
ไงหลังเสย
อืม
เต่าหัวเราะ เต่าพอใจ
เราเข้าใจ
โอ้โหชะตากรรมมันเด้
บ่หูชะตากรรม
เออบ่ฮู้ชะตากรรมมัน
ฮะสิได้มาอยู่แถวนี้อยู่ติอีเอื้อยก็สิได้เข้าผู้ดินแดงบ่
ถึงแดงมสี่มาละ
อืม
โรงเรียนประจำมสี่
หนูหนูยั่วมันอยู่เด้ป้า
เสียมันมาอยู่บ่
อืม
หนูยั่วมันอยู่เด้ยั่วยั่วมาอยู่นี่เด้
มา อีหนึ่งบ่
เออหนูยั่วมันอยู่
มันว่าไง ย่าจะดูแลดอก
ตอน รอบแรกเนี่ยมันก็บอกบอกบอกปากเด้
อืม
รอบสอง
ยังมีทางดื้อไปบันไดบ่
เออก็บ่จักลองเบิ่ง
เนี่ย
อืม
จักตั้ง
อืม
หนูก็จับของป้าเอาป้าไลฟ์
มันสิมันสิเป็น
หมุนเออ
สดอยู่นี่
แนวใด
หมุน
โอ้ยตายห่าแล้วขอโทษที
หมุน
นึกว่าตั้งไว้เฉย
ทำคลิป คลิปล้างเห็ด
ๆไอ้เต่างอยจะมา
โพโพ
จะมาเรียนอยู่นี่
อืม
เต่างอยจะมา
อืม
เดี๋ยวย่าจะดูหยก เป็นนักกีฬาที่นี่เด้อแม่นบอกแม่นบอกมีมีเหรอ
บ่
ว่าเขามีทีมฟุตบอลอยู่เด้อ
อยู่นี่เขามักเด้อบ่
อะไรเขามีทีมฟุตบอลเด้อมาเด้อ
อันเพิ่นละชอบบ่บัดนี้
เออท่านชอบ
อย่าเฝ้าขึ้นมาหลายเดี๋ยวเดี๋ยวจะมึง
จะมาจะมาบัดนี้เต่างอยเด้อหนึ่งนี่ไม่แน่
อันส่งอันข้อความไปหาพอตายขอเลขบัญชีแน่สิเอินเงินค่าอุยินทผาลัมให้มิดจัด
บ่และบ่คุยนำไผ
บ่อ่านแล้ว
แน่ว่างวดนี้หาร้อยงวดก่อนแน่สี่ร้อยกับขันกะลีปั๊บก็สิเป็นพันหนึ่งนี่ละวะ
มี มีเมื่อวานเนี่ยพี่ตุ้มว่าจะไปเอา พี่ตุ้มว่าจะไปเอากระทะแกว่าเปลี่ยนใจไปเอาบ้านปาเรดีกว่า ว่าเดี๋ยวแกถามแกตะโกนใส่แกก็
แต่ว่ามีหนังสือมาหาพอโสพลอยู่
แกคงไม่ตอบเราหรอก
ไปสนีย์แล้วแล้วออกมาเซ็นรับให้อยู่ เดี๋ยวพอตู้เซ็นรับได้ปะบ่มา
บ่แม่นอีอ้วนมันไปสร้างวีรกรรมเขาเบิ่งเนาะเป็นเป็นรถของเพิ่นต้องเป็นชื่อเพิ่น
จดหมายโรงเรียนบ่
บ่อันนั้นนะครับ อันใบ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 แจ้งจราจร
โอ้
โอ้ผิดกฎจราจรเลย
มัน
วิดีโอเขาเขาอัด
เออ
ขับเร็วอ่ะ
ไว้ใช่ไหมเขาได้จับภาพ
เออ
เร็วเลยวะ
ได้
ถ่ายรูปมาให้
โสพล
ขับรถเร็วเหรอหรือผ่าไฟแดง
เฮาว่าคือไอ้ตุ้มคือฮอกกะลงรูปคือสิ
เร็วเกิน
ฮัลโหล
มาไวแท้ คือสิแล้วไวแท้พอโสพลต้ม
ฮัลโหล
บอก
เฮาแล้ว
บอกว่าเสร็จแล้วว่าสิย่างไปบอกไปทางพุ่น
อืม
อ้อมกันมาพี่
ออกไปทางพุ่น
บักเต้าแล้ว บักเต้าไปส่งยาแน่เพิ่นว่าไปทางใดทางในบ้านหั้นแหล้วหมาสิไล่บ่นะบ่ไล่ว่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ก็มาเงียบๆบ่ไล่หมาตัวนึง
อืม
มันสิไล่ตัวที่มันคุ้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 นเสียงที่หมาอยู่บ้านนะ
ฮัลโหล
อืม
ว่า โอ้ยเฮาเฮามีงานเฮาไม่ได้ไปวัดวันนี้ไม่ได้เตรียมกับข้าวมาบุญไอ้ทำขึ้นบ้านใหม่น้องชายอะนะฮัลโหลเหรออ๋อไม่ได้โทรหาเหมือนกัน มาทำเนี่ย ขึ้นบ้านใหม่บ้านครูแลสองวันแล้ว
ไอ้เตี้ยเพิ่นไปตัดหญ้าเลยว่าเมียใส่
เออ นี่แหละบ้านบะนี่แหละ
เพิ่นไปบอกเฮาว่ากูรถออกมาได้เต็มคุหนึ่งเพิ่นว่า
ก็เลยไม่ได้เตรียมของไปวัดวันนี้นะ พรุ่งนี้ว่าจะไป
ของเพิ่นน่ะบ่ได้เพิ่นว่า
คุณเธอได้ไปไหมล่ะ อืม
นี่ของเพื่อนเลยนี่
อืมบ่
นี่ไงนี่
อืม พรุ่งนี้ว่าจะไปเข้าพรรษานะวันเข้าพรรษาอืมทำไม ต้นอ๋อสาธุสาธุ
มีแต่คนอันลงเบื่อเห็ดตายลูกเอาไปมาบ่กล้ากินฮอนเห็ดไอ้ลูกอันนั้นเลยรถเลย
พ่อไอ้เต้ยไปอยู่บ้านแหละ ขึ้น
ในตลาดเนาะ
อืม
อันนี้เก็บอยู่ในเดินบ่ได้ไป
ว่าว่าว่าอยู่เขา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 ไม่ได้คุยยังไม่ได้คุย
เบื่อเฮ็ดตายเขาไปเอามาแต่ไส
คนใน
กับปี
อาจ
สวน
ใหม่เลย
สิเป็นยาพิษเนาะ
ยาฆ่าหญ้าก็มีได้ทั้งจังได้เห็ดปวกก็เบื่อเด้
ตั้งแต่วันนั้นแหละตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่วันที่เรากินกันน่ะนะ
เขาเขาสิฉีดยาฆ่าหญ้าแล้ว
ก็ยังไม่ได้คุยกับแกเลย
มันเกิดเนาะ
แล้วเออ
มันเกิดแล้วเขาก็ไปเก็บมาขาย
เออ
ผู้กินก็หักลองหักไหลบัด
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบ่เกี่ยวกับกินเด้เพราะว่าเขาได้เงิน
เอาเหรอเดี๋ยวเราลองโทร
ก็ได้งั้นไผสิเป็นหยังก็บ่รู้
เดี๋ยวเราโอเคจ้ายังไงส่งข่าว
เออ
มันแฮงงามเลยเนาะหม่องยาฆ่าหญ้า
เด้อ
งามเลยเขา
สวดขึ้น
แล้วก็ดอกงามเขาเอามาขายบัดนี้เขาบ่กิน
เออส่วนมากมันก็เกิดในสวนยางเห็ดเห็ดปวก
เฮ็ดปวกปลายาง
อืมเห็ดปวกยางพารา
ฮัลโหลเนาะมิสลีโอ้แสดงไม่ได้อยู่บ้านนะเนี่ยไม่มีสัญญาณสงสัยแกไปกินกับตำรวจนี่แหละ
ไผ
ก็เต้ยอยู่ในป่าหนึ่งเข้าไปในป่าแน่ๆเลย
เดี๋ยวว่าเราสิไปตัดหญ้า
ตำรวจ ตำรวจน่ะลงมาไงเขาโทรนัดกันตั้งหลายวันแล้ว ไม่ได้ตัดหรอกป้า
คันเขามาน่ะติ
อย่าไปคิดว่าจะได้ตัด
ตัดตัดห่วงเขา
ไปตัดหญ้า
ถ้าอยู่บ้านมันต้องได้สัญญาณอ่ะนะฉันยังอยู่ในจาโคมันไม่ได้สัญญาณไง
เอาแกไปเมื่อกี้นี่ได้ล่ะ
เมื่อกี้นี้แหละก็ไปนู่นแหละคงจะไปอยู่กับเพื่อนอะไร
อยู่ที่ไหนเพื่อนนั่น
นินาทางดันดอนตาลไปทาง
หน้าตะเงียม
เออนั่นแหละเขา
โอ้ที่วัดตากพุ่น
เขาเออนั่นแหละ
เอาคือบอกป้าว่าจะไปตัดหญ้าสนะ
เอาแกก็พูดไป
เมื่อกี้นี่
แกก็พูดไปให้มันสวยหรูนั่นแหละ
มันคือสิดุแท้เดี๋ยวนี้ติ
อืม
แกก็พูดไปมันดูดีแหละ
กินแล้วบ่เข้าว่าตำมะหุ่งก็อยู่ในผ้าเขาวนั่นกินแล้วเพิ่นว่ากินมาแต่ทางใต้สิไปตัดหญ้าบัดนี้เพิ่นว่า
อืม
คือสิขยันแท้วะ
แนะนำไปถ่ายคลิปหน่อยไหมผัวตัดหญ้าไปถ่าย
ว่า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 ไม่ต้องไปถาม
ยันแต่เห็นแต่ไก่ตอกเสื้อๆอยู่นั่นแหละ
ว่า อะอะ อะไรไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมาถ่ายเราคลิปไปถามค่อยนี่บตัด
แบบนี้น่ะว่าติ
เอ้ยจนกินตั้งแต่เช้าเนาะเป็กตั้งแต่เช้าเนาะ
สิมาตัดหญ้าบ่ติ
เอ้ยไม่ใช่เพิ่นเด้
ป้าบอกให้ไปทำงานวันจันทร์แต่เช้านะจะมีลูกน้องเขาจะมาทำงานด้วย
สร้างสร้างถือเลขขนาดนำตัวประกบตลอด
จักสิไปได้บ่
พรุ่งนี้
มามาแต่วันศุกร์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะวันจันทร์ก็โผล่แต่เช้าเลยเนาะ
สุก
ไล่นิ้วมืออยู่ติ
อืม
สร้างบ่มาจากมือแล้ว
อืม
อันนี้คือกันไล่คือกัน
พวกเห็ดเฮือนนี่ว่าติ
เออนำ
นำเหมือนกันเตะ
อยากเห็นความก้าวหน้าบ่
ไม่เขาสั่นมาแล้วแล้วอั่นตาซาเอาไปอาทิตย์กว่าเฮ้ยเป็นงานกูตึง
ก็นัดเฮาเนี่ยวันนี้นัดเฮาพี่ตุ้มเดี๋ยว ผมจะมาแต่เช้าด้วยมาช่วยพี่ตุ้มเก็บช่วยชาไปส่งจ้าถึงป่านนี้ยังไม่เห็นแกเลย เอาเก็บจนเรียบร้อยแล้ว
อีนั่งหนึ่งกินตำหงแล้วเข้าไปในห้องอีกคือเก่านางห้อง
นอนบ่ล่ะ
นอนเล่นโทรศัพท์อยู่หั่นแหล้ว
นี่เอาเอามาทางพี่น่ะหนึ่งเพื่อนมันสิบ่มี
เอารถได้เลยเนี่ย เอารถ อย่าลืมไม่ได้ได้เลยเนี่ยป้าป้ายังเนี่ยป้า
อืม
เพื่อมันสิก่อเพื่อนได้
ประตู
หืม
ประตูได้ยังเนี่ย
อีหยัง
บ่บ่มีปัญหา
ไข่ปลาเนี่ย
อันแม่นหยังก็ไข่ปลาไข่ปลาอยู่นี่
ไข่ปลาส้มไข่ปลาป้าเลทำเนี่ย
เอามากินมันกันนะ
ยังบ่เป็น
โอ้ยมันมันกินได้แล้วเหรอวันนี้เพิ่ง
ว่าจะขันมือเสา
ว้าย
จะทำมาเมื่อกี้นี่
อืม
โอ้
เพื่อนเอาให้อยู่กระปุกน้อยๆ
นั่นแหละ
เดี๋ยวว่ากินแล้วเด้เดี๋ยวนี้
อืม เอาให้กับอัน
ยัง
เอาให้กับอันพอโสคนละกระปุกประตูนะ
เพิ่นว่าแบ่งกันเด้อสองคนพี่น้องไปนะ
อืม
จ้าจ้า
อืมเฮาคันแม่นเฮาในเฮาก็สิทาอันทอดไข่ปลา
เพิ่นก็เลยมาทำอันนี้ให้แล้วอารส
หมก
มกบ่
มาทำส้มผักไว้
อืม
เลย
ก็ว่าซุมนั้นเขาทาให้ไปอันคันสมผักอยู่บ่
เพิ่นก็ไปติดเออเพิ่นนั่นเพิ่นทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ไปตัดหญ้าเลยช่วยผัวโกยหญ้าเพิ่นมา
อืม อืมเนี่ยก็ไปเป็นทาสงัวเลย ผู้ผู้อยู่ฟังโค้งว่าเป็นทาสควาย ผู้นี่นะทาสงัว อันแม่ประตูน่ะเป็นทาสหลาน
ยายป้าแพรป้าแพรไม่พามาว่ะป้าแพรไม่พามาอยากมาอยู่แบบนี้
แม่ประตูน่ะเป็นทาสหลาน คู่รถคู่แรกก็เป็นทาสหลาน
มามาเดี๋ยวนี้ครับรถไม่เป็น
เพื่อนบอกยายแพรไม่พามา
อืม
หนูก็ส่งรูปไอ้พอโซ ส่งรูปเล่าไปให้อู้
ฮะเพิ่นว่าได้ฮะ
นอ เพื่อนทางเพื่อนไม่มีกินไงเขาไม่ขายให้
อืม อืม ตาสวดทันทีบ่เขาบ่พามาดอกเพิ่นว่า
เขามาพามาป้าแพรไม่อยากให้แกกินเนาะ
อืม เราบ่พามากินดอก
อืม
เราไปแล้ว
ไม่ได้คิดยากเลยกับลุงคนเนี่ยโอ้ยเป็นอย่างถึงว่า
โอ้แต่ว่าเพิ่นเอาเอากัญชาไว้นะครับ
เมาทุกวัน ไปเพชรบูรณ์นะโทรมาทุกวันป้า
อืม
หมู่เขานั่นโทรมากินเหล้าไปกินเหล้าอะถึงว่าป้าลุง
ตับพังแน่ๆแบบนี้
ถึงว่าถึงว่าทำไมลุง
เข้าพรรษาต้องพักตับ
หาหยังสแกงใส่อยู่บ่นี่ปลาเปือ
ใส่
ผักสะแยงก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
อยู่ใส่ปลา
ใส่สิ
มีปลาอยู่บ่
บ่ใส่แล้ว แกงแต่มันนี่แหละเนาะใส่ผัก
ใส่แล้ว
ป้าไม่มี
อีตูก็พอ
อืม
มีปลาซ่อนอยู่ตัวหนึงกินอยู่บ่
อืมแม่นดิ
อ๋อบ่เป็นหยังเอาเลย
มันคือเห็ด เห็ดคือเห็ดเขาจะแกงปลาซ่อนน่ะใส่อันผักชีลาวหั่น
อืมต่างหาก
ตายหรือยังอยู่นี่ขังไว้นี่ให้หน้า
ตายแล้วละปานนี้
เอาไปตุ้มเทมากันนะ
ป้าเลว่าอิ่มแล้วอะนะ ป้าเลว่าอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่อยาก รับแล้วบ่ย้าน
โอ้เครื่องซักผ้ามาแล้วครับ
หิวบัดนี้ เออ
เอามาจากไหน
ทยอยทยอย
บอกแกตั้งแต่แกมานี่แหละว่ามากินข้าวนี่เด้อ
ที่นอนไปเอาอยู่เถียงนากับเตียง
เอามาแล้ว
เอามาแล้วเครื่องซักผ้าไปเอาอยู่หน้าเฮือน
นี่อยู่ในรถนี่ เดี๋ยวค่ำๆจึงเอิ้นสร้างเตี้ยมากลางซอยบ่หรือสร้างกลางก็มัน
ท่านได้ซ่อมเดี๋ยวมาซ่อม
การกับลูกไส้ก็ได้ดอกเตียง
มาซ่อมกัน
ลูกไส้สันบักใหญ่หนึ่ง
สอง เอาไป เอาเอาไป เอาไปมันนั่นมันโยกมันหยังแล้วเอาไปเก็บไว้อยู่หน้า
อืม
บัดนี้สิไปเก็บมาซ่อมใหม่
มันก็ซ่อมได้อยู่เนาะ
อืม
เขาไม้อัดเฮ็ดอันหม่องห้องมันหั้นนะมันรถผุออก
อืม
เดี๋ยวไม้จริงบัดนี้ใส่
อืม
ตีให้มันแน่นๆเลยบ่ต้องมันแบบประกอบเนาะ
อืม
บ่ต้องประกอบล็อกเบิดเลย
เราบ่เลยบ่บ่
เอาแนว
เอิ้นสร้างเตี้ย
บ่บ่
แน่นๆ
เด้มาสมซอย
ประกอบคือเก่า
บ่บ่บ่เอาแบบแน่นๆโลด
บ่ฮ้อย
มันโยกไปเนาะมาแล้วนั่นออดแอดออดแอดรำคาญ
แอบแอบแอบแล้วพลิกตัวทีก็แอบแอบใช่ไหม
เออ ใช่วงนอนพื้นดีกว่าไปเลย
นอนพื้นดีกว่าใช่ไหม
เออ
ให้เต่าเฮ็ดหยังก็เดี๋ยวนี้คือรอพิจารณาอันนั้นอันนี้อยู่
เพิ่นไม่รู้จะไปไซเพิ่นก็ขี่รถไฟฟ้าเป็นยี่สิบรอบปะเนี่ยนะ
เพิ่นไปเล่นน้ำอยู่สาต๊อบแต๊บแต่เอาแนวตักไปเล่นเด้บักเต่ามันลอยเล่นน้ำสักคักว่าอยู่ก็เลยย่าง
เพิ่นไม่รู้จะไปไซอะนะ
อยู่ไส
อยู่ศา
มันเล่นบ่
ศาลาบ่เล่น
เพิ่น
ย่านตาย
เพิ่นคิดว่าเพิ่นขับรถลงสระอะนะ
อืม
บ่แต่มันลงไปก็คือมันไปเจอตมมันสีขุ่นอีเหล่นะน้ำขี้ตมเหม็นหุ่ยโลดแหล้ว
เนี่ยบ่กล้าลงดอกไอ้เติ้นมันย่านตายคือหยังนี่
ว่าน้ำ ตมตัวนั้นมันเพียงหัวเข่า
กลัวตายเป็นอยู่ แกงได้ถ้วยเดียวนี่ละนี่จำนี่ก็ว่ากินอันยัง
ยอมลง
ปีนี้เฮาบ่ได้กินแกงเฮ็ดหยังทั้งนั้นเลย
ได้ผักสไลด์ได้หลายครับ
เฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกเฮ็ดหยังก็บ่ทันได้กินบ่กล้ากินยัน
บอกกล้ากินเห็นป้าเอเต้น
เขาว่าเบื่อหน้าเบื่อหลังทางโน้นก็กิ๊กทางนี้ก็กาก
อืมเออ มันก็ไม่กินเนี่ยพ่อไอ้เต้ยไปเก็บมา
อะไรนี่ทำไมมันเน่าจังเลยนี่
พ่อพ่อไอ้เต้ยเก็บมาไม่กล้ากินพ่อกินได้อยู่บ่
อินทผลัมตัวนี้